หลายคนเชื่อว่าคำว่า serious ในภาษาอังกฤษแปลว่ากลุ้มใจกดดัน เครียด แต่ไม่จริงนะครับ อะไรที่ serious มักจะเป็นเรื่องที่จริงจังมากกว่า เช่น I'm serious about my work ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าผมเครียดหรือไม่มีความสุขกับงานของผม ในประโยคนี้และทั่วไปแล้ว serious หมายถึงจริงจัง ตั้งใจที่จะทำงานให้ดีที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่งครับ
I'm never going to leave you. I'm serious.
I'm never going to leave you. ผมจะไม่จากคุณไป แล้วต่อด้วย I'm serious ความหมายก็คือผมพูดจริง ๆ นะ ไม่ได้ล้อเล่น บางคนจะถามว่า Are you serious? ในความหมายว่าคุณพูดจริง ๆ หรือ ใครๆที่ serious about อะไรบางอย่าง หมายถึงตั้งใจกับสิ่งนั้น เช่น He's serious about his studies. เขาตั้งใจเรียนหนังสือ She's serious about losing weight. เธอตั้งใจลดความอ้วน เวลาจะอธิบายว่าใครบางคน serious ไม่ได้หมายความว่าคนนั้นกลุ้มใจครับ She's a serious girl หมายถึงเธอเป็นผู้หญิงบุคลิกเอาจริงเอาจัง นี่แหละเรื่องของ serious สรุปได้เลย โดยรวมแล้วครับ serious แปลว่าจริงจังครับ